สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี Big Scooter สายลุยมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ ในคลิปนี้เป็น Honda XADV 750 นะครับ อันนี้เป็นตัวโมเดลแรกเนาะ โมเดลแรกนี่จะเป็นสีดำแดงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โมเดลแรกแรกสุดแล้วนะ เป็นรุ่นที่ 2 ที่มีตัวเปิดปิด TractionControl แล้ว แล้วก็มีตัว G mode นะครับ มีสวิตช์ปุ่มกดเปิดปิด G mode เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ 2 แต่เป็นรถโมเดลแรกนะ คือรูปทรงโมเดลแรกเพราะตอนนี้มันออกเป็นโฉมใหม่มาแล้ว นะครับ คันนี้รถสวย สีเดิมทั้งคันนะครับ สติกเกอร์เดิมสีเดิมจากโรงงาน รถไม่เคยล้ม ไม่เคยทำสี ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีของแต่งมาด้วยนะครับ มีชุดนี่ ชุด rack ท้ายพร้อมกับตัว มือจับโคตรแข็งแรงนะตัวเนี้ย นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของสำนักอะไร นะครับ แต่ว่า rack ตัวนี้มันเป็น rack อลูมิเนียมนะ มันไม่ใช่เหล็กนะครับ มันจะดีกว่าเหล็กเยอะเลยนะครับ เพราะไม่ต้องกลัวมันหักนะ มันแข็งแรงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของเมืองนอกนะ ของยุโรปนะครับ ก็สามารถใส่กล่องได้หลายรุ่น นะครับ แต่ดูจากขาแล้วมันคล้ายๆพวกของ GV นะ แต่ไม่ชัวร์ นะครับ แล้วก็ มีกันดีดซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานนอกเลยนะครับ แล้วก็มีตัวกันดีด กันโคลนด้านหลังอีกนะครับ ของ GV ของอิตาลีนะครับ เป็นบาร์เป็นแขนเดี่ยวมา ผมว่าตัวนี้สวย ยางใหม่เลยนะ ยางยังสภาพใหม่ ยางใหม่เลยแหละ นะครับ เป็น Bridgestone SC2 นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังขนหน้ายางยังอยู่เลย ยางใหม่เลยนะครับ รถสวย คันนี้รถสวยมากประวัติดีนะครับ แล้วก็มีพวก crash bar กันล้มต่างๆนะครับ ของ SRC นะครับ กันล้มชุดล่าง กันล้มชุดบนนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์นะครับ ดวงเบ้อเร่อเลยนะครับ มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถสวยนะ สีเดิม นะครับ ยางใหม่ๆ คันนี้คุ้มครับ คุ้มด้วย นะครับ สปอตไลท์ซ้ายขวา ตัวฐาน ยึดไฟเลี้ยวเนี่ย ผมเจอรถเก่าๆบางคันนะ ชอบแตกชอบหัก นี่ยังสวยๆ การ์ดมือสวยๆเลยนะแทบไม่มีรอยเลย นะครับ การ์ดมือ ซ้ายขวาสวยๆเลยนะครับ ชิวเดิมๆ ชิวตัวนี้ก็ปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ ก็ยกตรงนี้แล้วก็หมุนเอา นะครับ ปรับลงได้ ชอบตำแหน่งไหนก็ มันปรับลงได้กว่านี้อีกนะ พอดีผมมีมือเดียว อันนี้คือลงสุดนะครับ แต่ผมชอบให้มันขึ้นนะมันดูเท่กว่า ปรับขึ้นให้ แล้วก็ล็อกซักนี่ปรับขึ้น สูง ลมพ้นตัวนะครับ หน้าจอนะครับเป็น LED นะครับ สวิตช์เปิดปิด TractionControl เกียร์ได้ทั้งออโต้แล้วก็ manual นะครับมีลบมีบวกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีตัว sport mode แล้วก็เปิดปิดเป็นออโต้กับ manual ตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับกุญแจแน่นอนนะครับเป็น keyless โคตรใหม่อ่ะ ผมให้เพื่อนๆดูนะใหม่จริงไหม ใหม่มาก แล้วก็คันนี้นะ ดูน้ำมัน สภาพเป็นไงเนียนไหม คือรถสวยอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ คือรถคันนี้ลูกค้าเขาซื้อที่ผมนี่แหละ <laughs> ลูกค้าประจำ เนี่ยดูนะฝาน้ำมันถังน้ำมันสวยกิ๊บโช้คใต้เบาะนะครับเปิดปิดได้สมบูรณ์และตรงนี้ด้วยสวย คือ XADV เนี่ยด้วยความที่มันเป็นโช้คเดี่ยวเวลาปิดเนี่ยบางทีอ่ะพลาสติกมันจะไปแงบกับตัวขอบทำให้ตัวนี้มันเยินนี่เจอหลายคันแล้วที่เยินเยินคันนี้ยังสวยอยู่เลย นะครับ ยังไม่เยินนะ แล้วก็นี่ คันนี้มีกระเป๋าให้ครบนะครับอันนี้เป็นช่อง USB ไอ้ช่องชาร์จนะครับก็สามารถจะซื้อ USB มาเสียบได้ใต้เบาะก็ประมาณนี้นะใส่หมวกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับแล้วก็ นี่ สติกเกอร์เดิมยังไม่เคยแกะเลย สติกเกอร์แบบออกจากโชว์รูมนะยังอยู่เลย คันนี้มีอะไรมั่งอ่ะ เปิดผิดข้างอ่ะ คู่มือการใช้งานครับมีครบนะ ใหม่ๆเลย แล้วก็มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ คันนี้นะครับไม่น้อยด้วย 20,000 กว่าเท่านั้นเอง นะครับ 20,000 กว่าโลอันนี้เตือนเข้าอีกที 24,000 เนาะ รถคันนี้นะครับขออนุญาตปิดนะ รถคันนี้เนี่ยออกเมื่อวันที่2เดือน6ปี63นะครับ2เดือน6ปี63ก็6 8 5 ปี 5 ปีก็ออกรถปี 2020 นะ แต่โมเดลเนี้ยจริงๆมันเป็นโมเดลของปี 18เนาะ ก็ น่าจะเป็น รถที่ค้างอยู่โชว์รูมนะ เพราะว่า เขาซื้อเมื่อปี 65 แล้วก็มี service มาตลอดนะตอน10,000 กิโลเดือน1ปี65แล้วก็ 18,000 กิโลปี65เดือน12แล้วก็ไม่ได้เข้าละแล้วก็จอดยาว ตอนได้มานี่ ฝุ่นยังเขอะแต่ว่าด้วยความที่ว่ารถสีเดิมนะ คือรถสีเดิมเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับรถสีเดิมเนี่ยยังไงก็ใหม่ นะถ้ารถสวยอ่ะให้มันเลอะเหอะให้มันเลอะฝุ่นเลอะอะไรไปเถอะ ยังไงก็ใหม่นะครับเบาะหนังเดิมนะครับยังสวยอยู่นะครับเบาะรุ่นนี้แอบลื่นนิดนึงนะนั่งแล้วจะลื่นๆหน่อย มี พักเท้าเสริมสำหรับเดินทางไกลนะของ 7 Speed นะครับไม่ชอบพับได้นะ นี่วางขาสบายบางทีแบบคนอยากยืนเนี่ยอยากยืนลุยๆก็ต้องมายืนตรงนี้นะเพราะยืนตรงนี้จะไม่ถนัดมันจะไปใกล้กับแฮนด์เกินไปก็เลยต้องใส่เสริม คนซ้อนเนี่ยผมบอกให้เลยแทบจะไม่เคยมีใครซ้อนเลยมั้ง พักเท้าหลังเนี่ยโคตรใหม่ <laughs> นี่บังท่อสวยๆเลยนะครับ คือรถคันนี้กริบมากนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับดึงเข้ามาแล้วก็ปล่อยได้ นะครับมาดูหน้าจอดีกว่านะครับ ไฟส่องสว่างติดปกตินะ ปื๊ด ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 21,655 กิโลนะ ไปเข้าศูนย์ทีก็ประมาณ 24,000 ตามที่อยู่ใน book service นะก็อีกประมาณสัก 3,300 กว่าโล นะครับ TractionControl นะครับปรับได้นะปิดได้ นะครับเปิดได้เปิดแบบ2ระดับตัว G mode ก็เหมือนกัน นะครับเปิดได้แล้วก็ปรับได้หลาย step เลย นะครับประมาณนี้นะรถหน้าจอสวยมากใสๆเลยนะ ใสๆหมดเลยแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลย กิฟคันนี้กิฟบอกให้เลยสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เดินดีนะครับไฟสปอตไลท์เนี่ยไฟหน้าเป็น Full LED อยู่แล้วนะครับซ้ายขวาแล้วก็มาด้วยสปอตไลท์ด้วยนะ นะปิดเปิดคนละจังหวะเลยนะ สามสีนะมันจะมีเหลือง มีขาว แล้วก็มีผสม นะครับแล้วก็เหลือง มีสามสีด้วยกันนะครับ สปอตไลท์แอบประหลาดนิดหนึ่งนะ ที่ <laughs> แอบประหลาดคืออะไรรู้ไหม มันเปิดสลับกันอยู่สีสลับกันอยู่ พอปิดเปิดแทนที่มันจะเป็นสีเดียวกันข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งขาว เนี่ยสลับข้างกัน <laughs> แปลกดีเหมือนกัน แต่ก็โอเคนะสปอตไลท์เขาเป็นโปรเจคเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลองขับดูแล้วเนี่ยเขาไม่แยงตาเลยเพราะว่าเนี่ยเขาตัดเป็นเส้นอยู่ด้านล่างนะครับ สปอตไลท์รุ่นนี้เนี่ยสีขาวมีเป็นเส้นอยู่นะ เป็นเส้นอยู่นะครับ แต่ก็ ขับขี่ ปลอดภัยมากขึ้นเนาะแล้วก็ไฟสูงก็เป็น LED อยู่แล้วนะครับไฟขอทางอะมาดูเราไฟส่องสว่างรอบคัน ครับสวยๆนะไม่มีแตกเลยนะไม่มีร้าวเลยนะ เป็น LED ทั้งหมดนะครับ XADV รุ่นนี้เขาให้มา เต็มที่เหมือนกันนะครับพวกหลอดไฟทุกอย่างเป็น LED หมดเลยแม้กระทั่งไฟเลี้ยวไฟหรี่ นะครับเป็น LED full คุ้มอ่ะคันนี้คุ้ม ยางก็ใหม่ รถก็วิ่งน้อย เนาะรถก็วิ่งน้อยแล้วก็สภาพโคตรเนียนตา ผมดูเนี่ยรถไม่มีรอยล้มเลยไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะเลยนะแล้วก็สภาพสวยนะครับนี่ดูจานดิสนี่หนาๆเลยซี่ลูกสวยๆเลยนะซี่ลวด พูดไม่ชัด ซีลโช้คอะไรปกติทุกอย่างนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% เลยนะคันนี้กล้าการันตีเลยเพราะว่าลูกค้าซื้อที่ผม นะครับเราก็เลยรู้ประวัติชัดเจนแล้วก็ พี่เขาเบื่อละเขาก็เลยเปลี่ยนรุ่น คนนี้เปลี่ยนรุ่นบ่อยเปลี่ยนรถบ่อยเลย ซื้อรถที่ร้านมาไม่ต่ำกว่า10 คันละ ทะเบียนเดิมไปเป็นทะเบียน93ตัวลูกค้าสลับมาออกนะเพราะเขาจะไปใส่คันใหม่เขา ก็ตอนนี้มันจะเป็นเลข เดี๋ยวผมดูในรถเหมือนจะมี เลขทะเบียนมาแล้วแหละแต่รอเล่มมาเพราะเขาไปสลับอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นทะเบียนเลขนี้นะ5ขช8380เอาไปซื้อหวยครับถูกก็มาซื้อรถผมด้วย เจ้าของดูแลดีไม่ดูแลมีประกันชั้นหนึ่ง แต่ว่ามันหมดไปแล้วนะประกันชั้นหนึ่งผมว่าน่าจะหมดแล้วผมใต้เบาะอยู่ครบนะครับ ข้างในแม่งโคตรใหม่ ใหม่จริงอันนี้ใหม่จริงยอมรับ นานๆจะ เจอรถ จริงๆรถพวกนี้ XADV มันเป็นรถที่คนซื้อมาส่วนใหญ่ไปลุยเนาะ ออกทริปออกอะไรวิ่งต่างจังหวัดขึ้นเขาขึ้นอะไรแต่คันนี้ต้องบอกว่าสภาพแม่งดีมากอ่ะคือเจ้าของอายุเยอะแล้วแล้วก็ซื้อไปคือชอบเล่นรถอ่ะซื้อไปจอด ที่บ้านแกนะแกเบื่อแกก็จะมาเปลี่ยนกับผมมั่งมาเทิร์นมั่งมาขายคืนมั่งอะไรเงี้ยก็ได้ลูกค้าน่ารักน่ารักงี้ ตาเบิ้ลก็ ชื่นใจครับ <laughs> ขนาดเนี่ยบางคนห้ายังไม่มีรอยเลย นะ สวย พวกนี้เป็นสติกเกอร์ที่มันอยู่ในสี นะครับเป็นสติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์ นะนี่เป็นสติกเกอร์ สวยสวยนะครับโอเค สำหรับราคาคันนี้ดีกว่า รถเนียนๆสวยๆแบบนี้ จริงๆแล้วถ้าวัยรุ่นหน่อยก็ไปซื้อปลายท่อนึงใส่ปลายท่อเดี๋ยวนี้ไม่แพงนะครับถ้าเป็นพวกไม่ได้แบบของแท้หลักพันอ่ะ 2,000 กว่าบาทนี่ก็มีให้เห็นละเยอะแยะนะครับ แล้วเสียงก็มันด้วย อันนี้เอาสภาพไปดีกว่านะครับคันนี้ผมเปิดขายที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 083-4414111 นะครับ แล้วก็ ย้ำนะครับว่าคันนี้เป็นรุ่น 2 แล้วนะครับมี G mode และเปิดปิด TractionControl นะครับ สภาพรถมาดูกระตาครับ เดี๋ยวจะหาผมโม้รถสวยจริงๆนะครับของแต่งก็พอมีนะครับยางใหม่หน้าหลังยางเนี่ยหน้าหลังก็ต้องมีหมื่นกว่าบาทละประหยัดไปได้เยอะนะครับ คุ้มนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก็เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ